เออ ยิ้มหวานให้ป้าหน่อยนะ อ่ะกินทุเรียนกิน
อร่อยไหม
อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
อ่ะกินอีกเร็วคำใหญ่ๆเร็ว
กินเร็วๆวิ่งกินคำนี้นี่เออกินเลย
อือ
โอ้ อ่ะกิน เคี้ยวด้วยนะเคี้ยวยังไงลูก อย่าท
โอ้ย มุนอุยปุย ปีอะไร
ำอย่าโยนให้ป๊าป๊ากิน
บอกกิน บอย
เกือบแล้ว
ป้าไม่กิน
ไม่กิน
ไม่กิน ไม่เอา
ไม่เอา
เออ
ให้ป๊าเออป๊าให้ป๊าป๊า
โบอิ้งกินเลย
ไอ้หมาป๊า เออเอาไว้ ไม่กินเนี่ยอิ่มแล้วอ่ะกินกินโอ้เก่งมากเลย
อ่ะกินกินให้ป้าด้วยหน่อยกินให้ป้าหน่อย
โอ้เสือ
โอ้ โอ้ย โอ้ย พอแล้ว